ป่วยหนัก กำลังใจและความเป็นห่วงยังคงมีมาถึงน้องมียาลูกสาววัยกำลังซนของสองคุณพ่อคุณแม่คนบันเทิงกระแตสาวคนและเติ้ลตะวันอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ทราบข่าวเรื่องอาการป่วยจนต้องนอนแอดมิดในโรงพยาบาล โดยหนึ่งในคนสำคัญที่ดูจะเป็นห่วงทั้งร่างกายและความรู้สึกของน้องมียาไม่น้อยไปกว่าใครก็คงหนีไม่พ้นดวงดาวจารุจินดาหรือย่าดวงดาวนักแสดงสาวรุ่นใหญ่ที่คอยเดินทางมาเยี่ยมมาเฝ้าดูแลหลานสาวอยู่ไม่ห่างแทบจะตลอดทั้งวัน ขณะที่ล่าสุดทางด้านกระแตสาวคนก็ได้เผยความคืบหน้าเรื่องการรักษาผ่านช่องทางอินสตาแกรมสตอรี่แค่ให้แฟนๆและหลายคนที่เป็นห่วงน้องมียาได้อัปเดตด้วยว่าสงสารลูกจังอยากกลับบ้านแต่หนูยังไม่กล้าลุกหนูกลัวอ้วกหนูกลัวเวียนหัวยังไม่ยอมตั้งตัวเลยแต่วันนี้หนูไม่อ้วกเลยค่ะคุณย่ามาอยู่ด้วยเกือบทั้งวันเลย ซึ่งทีมข่าวบันเทิงก็ต้องขอใช้พื้นที่นี้ร่วมส่งกำลังใจให้ครอบครัวจารุจินดารวมถึงน้องมียาขอให้หนูน้อยคนเก่งหายจากอาการป่วยและกลับมาแจกความสดใส ในเร็ววันนี้ด้วยเช่นกันนะคะ